โอ้โห นี่ นี่อะไรอะอะไรอะฮะ
ได้ขอบคุณมากค่ะ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพ
เป็นข้าวนะฮะโอเคกินได้เลยหรือต้องหุงก่อนฮะ หุงก่อนนะฮะ
โชคดีมากที่เป็นข้าวเพื่อสุขภาพนึกว่าข้าวสันเสกน้องกลัว
<laughs> รับแล้วร้อนมือเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
กบฮะ
ครับผม
โอเคคุณทำอาชีพอะไรครับ
รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไปนะครับคุณดูมีความสุขยิ้มแย้มทีเดียวอะฮะโอเคคุณพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
แต่หน้าตาคุณดูไม่พร้อมเลยนะฮะ โอเคอ่ะรับรางวัลมาแล้วเฮ้
คุณกบครับของที่คุณอาจจะได้ไปนั่นก็คือเตาอบ เครื่องทำน้ำอุ่น ชุดโต๊ะทำงานและกระเป๋าเป้ทั้งหมดนี้
เทคทูสองสองสี่คุณมีสองอากาศในการจับคู่ของสองอย่างให้ราคาตรงตามโจทย์วันนี้ขึ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะครับเอาละอะไรเจอกับอะไรบอกมาหน่อยแล้ว
อะไรชิ้นแรกก่อนคะ
โต๊ะครับ
โต๊ะนะครับเจอกับอะไรครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นกับโต๊ะทำงานนะคะ
เอาละฮะเราจะมาเริ่มดูโต๊ะทำงานก่อนครับ
โต๊ะทำงานก่อนค่ะ
ราคาครับ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ นั่นแปลว่าเครื่องทำน้ำอุ่นต้อง ห้าพันห้าร้อย บาท
ห้าพันห้าร้อย บาทไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเปิดมาฮะเพิ่มโอ้โห สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ครับโอเคตอนนี้คุณมีหนึ่งอีกหนึ่งโอกาสครับ
เอาอะไรไว้คะ
คุณมีอีกหนึ่งโอกาส อะไรนะฮะ
เอาโต๊ะกับกระเป๋าครับ
เอาโต๊ะกับกระเป๋านะครับงั้น
เอาโต๊ะกับกระเป๋าเป้นะคะ
โอเค นั่นแปลว่ากระเป๋าต้อง ห้าพันห้าร้อย บาทครับ
ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ปั๊บโอเค รับไปเลยครับรับไปเลยครับโอเค กวาดไปทั้งหมดเลยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท โอ้ว้าว